ที่คลิปนะครับที่บอกว่า น้ำที่ทะเลบางแสนนะครับเราจะไปพิสูจน์กันเดี๋ยวเทน้ำออกก่อนเราเก็บไว้ขวดแถวบางแสนเนี่ยแหละครับเก็บขวดแถวบางแสนเนี่ยนะครับเก็บขวดแถวบางแสน แล้วเราก็จะไป ตรงทะเลครับผมเขาบอกว่าตอนนี้มันจะเป็นสีเขียว
พูดไปด้วยเดินไปด้วย
มันจะเป็นสีเขียวแล้วนะครับทุกคน นี้ไป
ตอนนี้เขาว่าน้ำทะเลเป็นสีเขียวตอนกลางวันแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนมันจะกลายเป็นสีฟ้าสะท้อนแสง
ใช่เพื่อนๆเราจะมาพิสูจน์กันวันนี้ คือพอดีผ่านมาแถวนี้พอดี แต่ไม่รู้ว่า
มันจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
มันจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไป
มาพิสูจน์กัน
พิสูจน์กันนี่ขวดน้ำนะครับด้วยกันก็คือผมเก็บมาเมื่อกี้ไม่มีอะไรอยู่ไหน เดี๋ยวเรา ไปดูที่ทะเลว่ามันจะเป็นสีเขียวจริงไหม คลื่นค่อนข้างแรงนะครับทุกคนคลื่นค่อนข้างแรงมากเลยนะทุกคน เนี่ยครับมันจะเป็นสีเขียวจริงเห็นไหม ดูนะเพื่อนๆน้ำเป็นสีเขียวเห็นไหมครับนี่ที่ตะไคร่เป็นสีเขียวเลยดูได้เลย นี่ดูชัดๆเลยชัดๆเลยนี่เห็นไหมเนี่ยเป็นสีเขียวๆครับตะไคร่เป็นเขียวๆเลยฟองน้ำอ่ะมันก็ไม่ใช่แบบไม่เชิงว่าจะเขียวปีนะครับตอนนี้โอ้โหมาถึงนี่เลยมาถึงนี่เลย
โอ้มาแล้ว
มันไม่ได้ว่าจะเขียวปีเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูคลิปลองดูบางทีอ่ะคลิปอื่นอ่ะมันอาจจะแบบแต่งเติมสีสันใช่ไหมเพื่อน คลิปอื่นอ่ะมันอาจจะแต่งเติมแบบสีสันใช่ไหมเพื่อนแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะน้ำมันไม่ได้เขียวปีอะไรมากมายเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปแช่ให้ดู นี่รองเท้าได้เลยเนี่ยตรงนี้ ดูดิมันเขียวอยู่นะ ดูใกล้ๆมันเขียว อยากให้เพื่อนๆเห็นว่ามันเขียวขนาดไหนไหม เนี่ยเขียว
ไปเก็บแล้วนะตอนนี้กำลังไปเก็บน้ำนะเอาน้ำสีเขียวเก็บไปกลับบ้านดู ดูนะมันจะกลายเป็นสีฟ้าจริงไหมตอนกลางคืนคืนนี้โอ้แต่เขียวนะเขียวเขียว
เก็บตัวอย่างเก็บตัวอย่าง
ลึกๆหน่อยจะได้ไม่โดนมันจะได้ไม่ตายไม่เข้า
กลัว เขาบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตด้วยกลัว
เร็วๆเถอะ คืนมาเลยเลย
เห็นแล้ว
ขณะนี้ก็ลองเก็บน้ำทะเลดู แต่ว่าถ้ามองด้วยตาจริงๆก็คือมันก็เป็นสีเขียวนะ
เรียกไม่ได้
มันก็เป็นสีเขียวแบบสีเขียวเข้มอยู่ถ้ามองแบบจากตรงนี้แต่ว่าถ้าดูจากในคลิปมันก็ออก น่าจะค้ำๆแต่ว่าตรงนี้มันออก ก็เขียวแหละ แต่เราอยากรู้ว่ามันเป็นจริงอย่างที่แบบ เขาว่าไหม
แค่เก็บตัวอย่างก็เสี่ยงมาแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูว่ามันจะกลายเป็นสีฟ้าสะท้อนแสงเหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่า นี่ เก็บได้มาแล้ว1 ขวด แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูคืนนี้กันนะ
เพื่อนกว่าจะได้เปียกหมดเลยเพื่อนนี่แต่เขียวอยู่นะเพื่อนดูเพื่อนดู ข้างในมันจะมีตะกอน เพราะว่าไม่กล้าลงไปลึกเขาบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่า มันจะเป็นเรืองแสงอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม
โอเคแล้วเดี๋ยวคืนนี้เรามาลองดู
ได้ได้
ว่า มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวคืนนี้เรามาพิสูจน์ด้วยกันเพื่อนๆ
โอเคบาย